สวัสดีครับ ผมชื่อนา Wongsakorn botmat เลขที่ 4 ครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุย present เรื่องแรงโน้มถ่วงนะครับว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยคืออะไร แล้วก็การนำเอาแรงโน้มถ่วงไปใช้ประโยชน์เนี่ยใช้ยังไงนะครับ อย่างที่ 3 สถานการณ์ในชีวิตประจำวัน มีสถานการณ์ใดบ้างนะครับ ที่สอดคล้องกับแรงโน้มถ่วง และอย่างสุดท้ายนะครับ การนำเอาแรงโน้มถ่วงไปประยุกต์ใช้เนี่ยเขาใช้ในด้านใดบ้างนะครับ
แรงโน้มถ่วงคืออะไร ความโน้มถ่วง gravity หรือแรงโน้มถ่วง gravitational force ในทางฟิสิกส์ คือแรงที่กระทำระหว่างมวล แรงโน้มถ่วงเป็นหนึ่งในสี่แรงหลัก ซึ่งประกอบด้วย แรงโน้มถ่วง แรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงนิวเคลียร์แบบอ่อน และแรงนิวเคลียร์แบบเข้มครับ ในจำนวนแรงทั้งสี่แรงหลัก แรงโน้มถ่วงมีค่าน้อยที่สุด ถึงแม้ว่าแรงโน้มถ่วงจะเป็นแรงที่เราไม่สามารถรับรู้ได้มาก ก็เพราะความเบาบางของแรงที่กระทำต่อเรา แต่ก็เป็นแรงเดียวที่ยึดเหนี่ยวเราไว้กับพื้นโลก แรงโน้มถ่วงจะแปรผันตรงกับมวล และแปรผกผันกับระยะทางยกกำลังสองครับ ไม่มีการลดทอนหรือถูกดูดซับเนื่องจากมวลใดๆ ทำให้แรงโน้มถ่วงเป็นแรงที่สำคัญมากในการยึดเหนี่ยวเอกภพไว้ด้วยกันครับ นอกเหนือจากความโน้มถ่วงที่เกิดระหว่างมวลแล้ว ความโน้มถ่วงยังสามารถเกิดขึ้นได้จากการที่เราเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ตามกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันครับ อย่างเช่น การเพิ่มหรือลดความเร็วของวัตถุ การเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ครับ การนำเอาแรงโน้มถ่วงไปใช้ประโยชน์นะครับ 1. การสร้างพลังงาน เขื่อนและพลังงานน้ำ แรงโน้มถ่วงถูกใช้ในระบบผลิตพลังงานน้ำเมื่อมวลน้ำตกลงจากที่สูง พลังงานศักย์ของน้ำจะถูกแปลงเป็นพลังงานจลน์ที่ใช้หมุนกังหันและผลิตไฟฟ้าครับ 2. การคมนาคมและการขนส่ง ลิฟต์ แรงโน้มถ่วงช่วยในการทำงานของลิฟต์เมื่อต้องการหยุดลิฟต์ที่ตำแหน่งต่างๆ เครื่องบิน การบินของเครื่องบินต้องคำนึงถึงแรงโน้มถ่วงในการคำนวณแรงยกและแรงต้านนะครับ 3. การเคลื่อนที่ของของไหล ระบบประปาและการระบายน้ำ แรงโน้มถ่วงช่วยในการไหลของน้ำผ่านท่อและระบบระบายน้ำโดยไม่ต้องใช้พลังงานเพิ่มเติมครับ 4. การทำงานของร่างกายมนุษย์ครับ การเดิน การวิ่ง แรงโน้มถ่วงช่วยให้เรามีสมดุลและเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นครับ การไหลเวียนของเลือด แรงโน้มถ่วงมีผลต่อการไหลของเลือดในร่างกาย โดยเฉพาะการไหลกลับของเลือดจากส่วนล่างของร่างกายไปยังหัวใจครับ 5. วิทยาศาสตร์และการวิจัย การทดลองในอวกาศ นักวิทยาศาสตร์ศึกษาแรงโน้มถ่วงเพื่อเข้าใจปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ในอวกาศ การคำนวณทางดาราศาสตร์ แรงโน้มถ่วงใช้ในการคำนวณการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์และดาวเทียมครับ 6. การก่อสร้างและวิศวกรรม การออกแบบอาคาร วิศวกรต้องคำนวณแรงโน้มถ่วงเพื่อให้มั่นใจว่าโครงสร้างจะสามารถรองรับน้ำหนักและมีความมั่นคงครับ สะพาน การออกแบบสะพานต้องพิจารณาแรงโน้มถ่วงในการกระจายน้ำหนัก เพื่อให้โครงสร้างสามารถรับน้ำหนักได้ครับ สถานการณ์ในชีวิตประจำวันที่สอดคล้องกับแรงโน้มถ่วงนะครับ 1. ทำให้เรายืนอยู่บนพื้นได้โดยไม่ลอยไปมา 2. ทำให้วัตถุหรือสิ่งของต่างๆ ไม่ลอยไปมาในอากาศ 3. ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำครับ 4. ทำให้ฝนตกลงมาสู่พื้นโลก เพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่พืช นอกจากนี้ยังทำให้เกิดแหล่งน้ำต่างๆ เช่นแม่น้ำและทะเลครับ 5. กิจกรรมต่างๆ เช่นการเล่นบาสเกตบอล การเตะบอลโค้งเข้าประตู รดน้ำต้นไม้ หยอดตา หรือว่าการสอยผลไม้ต่างๆ ครับ การนำเอาแรงโน้มถ่วงไปประยุกต์ใช้นะครับ จะใช้ในหลากหลายด้านนะครับ ดังนี้ 1. การผลิตพลังงาน พลังงานน้ำ Hydroelectric Power ใช้แรงโน้มถ่วงในการทำให้มวลน้ำไหลลงจากที่สูง เพื่อหมุนกังหันและผลิตไฟฟ้าครับ พลังงานคลื่นทะเล Wave Power แรงโน้มถ่วงมีส่วนช่วยในการสร้างคลื่นทะเล ซึ่งสามารถนำมาใช้ผลิตพลังงาน 2. การขนส่งและคมนาคม ระบบลิฟต์ใช้แรงโน้มถ่วงในการทำงานของระบบถ่วงสมดุลและการเคลื่อนที่ขึ้นลงของลิฟต์ครับ การออกแบบถนนและทางรถไฟ พิจารณาแรงโน้มถ่วงในการออกแบบความชันและความโค้ง เพื่อให้การเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยครับ 3. การเกษตรและการจัดการน้ำ ระบบชลประทานใช้แรงโน้มถ่วงในการทำให้น้ำไหลจากแหล่งน้ำไปยังพื้นที่เพาะปลูกครับ การจัดการน้ำฝน การออกแบบท่อระบายน้ำและระบบบำบัดน้ำเสีย อาศัยแรงโน้มถ่วงในการไหลของน้ำครับ 4. การวิจัยและการศึกษา การทดลองในสภาวะไร้น้ำหนัก ศึกษาผลกระทบของการไม่มีแรงโน้มถ่วงต่อวัตถุและสิ่งมีชีวิตในอวกาศครับ ฟิสิกส์ดาราศาสตร์ ใช้แรงโน้มถ่วงในการคำนวณการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ และวัตถุท้องฟ้าอื่นๆครับ 5. การก่อสร้างและวิศวกรรม อาคารและโครงสร้าง การออกแบบอาคารที่สามารถรับน้ำหนักและมีความมั่นคง ต้องคำนึงถึงแรงโน้มถ่วงครับ สะพานและทางยกระดับ การคำนวณแรงกระทำและการกระจายน้ำหนัก เพื่อให้โครงสร้างสามารถรับน้ำหนักได้อย่างปลอดภัยครับ 6. การแพทย์และสุขภาพ การไหลเวียนของเลือด การออกแบบอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการไหลเวียนของเลือด อาศัยการทำงานของแรงโน้มถ่วง การฟื้นฟูสมรรถภาพ การใช้แรงโน้มถ่วงในการออกแบบโปรแกรมการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย เช่น การเดินบนลู่วิ่งที่มีแรงโน้มถ่วงลดลงครับ 7. การท่องเที่ยวและการกีฬา การเล่นสกีและสโนว์บอร์ด ใช้ประโยชน์จากแรงโน้มถ่วงในการเคลื่อนที่ลงจากภูเขาครับ การปีนและการเดินป่า ต้องคำนึงถึงแรงโน้มถ่วงในการวางแผนเส้นทาง และการใช้พลังงานในการปีนขึ้นหรือเดินลงครับ ก็ขอจบการ present เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ